รับประกันป้องกันรูด บางชิ้นเท่าที่มีการรูด
ต้องล็อกปลายเชือก
เงื่อน overhang มันจะมีการรูดก็ต่อเมื่อเกิดแรงดึงด้านนี้ นี่นะ ด้านนี้ แต่เราใช้แรงดึงด้านนี้ครับไม่เหมือนกันนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเงื่อนนะครับ เรื่องเงื่อนก็สอนนะครับ2 วันนะเฉพาะเงื่อนอย่างเดียว
เป็น20-30เงี้ย
สอนทั้งวันเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรนะ
ทีนี้ เราขึ้นไปได้แล้ว
เงี้ยเรื่องเงี้ย
เราขึ้นไปได้แล้ว ขึ้นด้านนี้
สเปรย์กันลื่นเปล่า
มองไม่เห็น
safety ลื่น
สเปรย์กันลื่นไหม
เป็นกันลื่นไหมครับ
ครับแบบนี้ safety ลื่น
เป่าขาดแล้วทีนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เออมันต้องอย่างนี้ก่อน
ลูกซ้ายลูกขวา
ต้องอย่างนี้
นี่ไง
3,500
นี่แหละ
โอ้ยมันต้องพึ่งนันยางแล้ว
โอ้ย 2,000ก็พอแล้ว
ช่างชิด
ก็ไปเอา
เราไปเรียนต่อกับอาจารย์อีกสักคอร์ส
นี่เราอยู่แนวดิ่ง
ส่งไปเลยในงานบริษัทอ่ะ
เราถ้าไม่มีอีกเส้นหนึ่งเราไม่มีทางไปได้
กลับมาในหน่วย
ใช่ครับ
นะ
จู่โจมเลยทีนี้
และในหลังคาหน้ากว้างคุณจะมีกี่เส้นก็เรื่องของคุณนะครับ
บนธนาคาร
แจ๋ว
นะแล้วแต่คุณเลยนะครับแล้วแต่คุณ
ตามความเหมาะสม อ๋อนั่นก็ต้องคลายตรงนี้
คลาย ค่อยๆคลาย
ฉะนั้นซื้อเครื่องมือดีกว่าครับรวดเร็วกว่าเยอะ
ค่อยๆคลายจากหวี
สองตัวเองตัวละ
เห็นนะ
2,000
ใช้เชือกแล้วแต่คุณไปนะ
ชุดนี้ก็หมื่นกว่าแล้วเนี่ยว่าที่อาจารย์ใส่เนี่ย
อันสุดท้ายมันก็คือ
อยากปีนหลังคาบ้านตัวเองเล่นนะเกิน
คุณไม่ได้ตก เพราะ
พอเหรอ
อย่าเพิ่ง
ไม่เกิดแรงกระชาก
พอเหรอ
ร้อนวิชา
แล้วถ้าบอกว่าจะตกมัน
อย่าเพิ่งร้อนวิชา
ไม่มีทางตกอ่ะต่อไปที่ตรงนี้
จำเงินยังจำสอดมาแล้วสอดยังไม่ถูก
นะ
ก่อนปีน
เกินนะ
อาจเป็นไม่ได้ตกถ้า
ไปทำประกันไว้ก่อน
5-6 พันหมด
คุณไปยืนขอบแล้วคุณเท้าลงแล้วหน้าคุณทิ่มพื้น
ไม่รู้ไม่เบียร์ก่อน
ไม่ชุดด้วย
แน่
ถ้ามันทีเดียวเรียบร้อยไม่เป็นไรถ้าทีเดียวไม่เรียบร้อยโอ้ทรมานเลยนะ
นะครับ ถามอะไรไหม
ลำบากลูก
ถามอะไรไหม
เอาสิพัน
ถามอะไรไหม
5,000 8,000อะไรแล้ว